โซลาร์ฟาร์มลอยน้ำพันไร่ในอันฮุยช่วยสร้างงานเพิ่มพูนรายได้ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าแผงโซลาร์เซลล์ตั้งเรียงรายบนบ่อน้ำและทะเลสาบของโครงการโซลาร์ฟาร์มชิงหยางขนาด หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ในอำเภอชิงหยางมณฑลอันฮุยทางตะวันออกของจีน โซลาร์ฟาร์มดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นที่ สองพันห้าร้อย หมู่หรือราว หนึ่งพัน ไร่ สามารถผลิตพลังงานสะอาดได้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี อีกทั้งยังช่วยสร้างงานและเพิ่มพูนรายได้ให้กับชาวบ้านในท้องถิ่น โดยเกษตรกรยังสามารถรับเงินหมุนเวียนที่ดินราว เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองพันห้าร้อย บาทต่อหมู่ในแต่ละปีด้วย ปัจจุบันจีนมุ่งมั่นเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสีเขียวเพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน และพัฒนาภาคพลังงานสะอาดอย่างจริงจัง รวมถึงพลังงาน แสงอาทิตย์ ลมและน้ำ โดยจีนให้คำมั่นว่าส่วนแบ่งการบริโภคพลังงานที่ไม่ใช่ฟอสซิลของประเทศจะสูงแต่ร้อยละ ยี่สิบห้า กำลังการผลิตติดตั้งพลังงานจากลมและเซลล์แสงอาทิตย์จะสูงเกิน หนึ่งจุดสอง พันล้านกิโลวัตต์ ขณะการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อหน่วย ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี จะลดลงมากกว่าร้อยละ หกสิบห้า ภายในปี สองพันสามสิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้า นอกจากนี้แล้วจีนยังได้เผยโครงการโซลาร์ฟาร์มแพนด้าจ่ายพลังงานสีเขียวหนุนการลดคาร์บอนอีกด้วย โดยสำนักข่าวซินหัวได้รายงานว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งเรียงรายเป็นรูปแพนด้าน่ารักน่าเอ็นดูในเมืองต้าถงมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีนทำหน้าที่แจกจ่ายพลังงานไฟฟ้าสีเขียวทั่วซานซี ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกจากการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติสถานีพลังงานแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่เท่ากับสนามฟุตบอลมาตรฐาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สนาม สามารถผลิตไฟฟ้าสะอาดราว แปดสิบ ล้านกิโลวัตต์ โดยซุนจิ่งซง หัวหน้าสถานีระบุว่าการออกแบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการประชุมสุดยอดว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเมื่อปี สองพันสิบห้า เมื่อแพนด้ายักษ์ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนการพัฒนาพลังงานสะอาดและต้นทุนต่ำของจีน ซึ่งสถานีพลังงานแสงอาทิตย์แพนด้านี้สามารถตอบสนองความต้องการพลังงานของชาวจีนได้มากกว่า หนึ่งแสน คนต่อปี หากคำนวณจากอัตราการใช้ไฟฟ้าต่อหัวอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ สามารถประหยัดถ่านหินได้มากถึง สองหมื่นหกพัน ตัน และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง หกหมื่นแปดพันห้าร้อย ตันต่อปี